สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Get to Know MSRU วันนี้เรากลับมาพบกันเป็นตอนที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนวันพุทธวงศ์จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพื่อนๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตาพัฒน์ ใยเทศนะคะหัวหน้าสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ สำหรับในส่วนของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรานะคะ จะมีรายวิชาที่หลากหลายมากเลยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นวิชาที่ปฏิบัติทางด้านของคอมพิวเตอร์ควบรวมไปกับการเรียนในด้านของการบริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนในฟังก์ชันหลักๆของการบริหารค่ะ เรื่องของการตลาด การบัญชี ทรัพยากรมนุษย์และการเงินต่างๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่เป็นเรื่องของการสื่อสาร network นะคะ ระบบฐานข้อมูลค่ะ มีเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะคะ แล้วก็การเรียนเรื่องของตลาดดิจิตอลธุรกิจดิจิตอลค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ สาขาวิชาเราอะค่ะ ก็จะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่เราพานักศึกษาน้องๆลงไปช่วยพัฒนาธุรกิจในภาคของธุรกิจ SME เนาะเป็นวิสาหกิจระดับกลาง แล้วก็ขนาดย่อมนะคะ ที่พัฒนาจากธุรกิจในรูปแบบเดิมให้กลายมาเป็นธุรกิจดิจิทัลนะคะควบคู่ไปกับการกระบวนการเรียนการสอนที่เราจัดให้อยู่ในรูปแบบของ Active Learning ให้น้องๆได้ร่วมปฏิบัติการในการพัฒนาตัวของโปรแกรมต่างๆ ช่วยเหลือในองค์กรค่ะ แล้วก็กระบวนการของหลักการของวิศวกรสังคมที่ลงไปช่วยเหลือชุมชนในการพัฒนาท้องถิ่นด้วยค่ะ ในส่วนห้องเรียนหลักๆของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ เราจะเรียนในรูปแบบของ lab ที่เป็น lab คอมพิวเตอร์เนาะ โดยในทุกวิชาค่ะ ก็จะได้มีการฝึกปฏิบัติผ่าน lab คอมพิวเตอร์เกือบทุกวิชาค่ะ ค่ะในส่วนของกิจกรรมที่โดดเด่นของสาขาวิชานะคะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะ คือการลงพื้นที่นำความรู้ทางด้านของคอมพิวเตอร์เนี่ยลงไปช่วยในการพัฒนาในส่วนของภาคธุรกิจ แล้วก็ในส่วนของชุมชนนะคะ รวมไปถึงหลักสูตรของคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ เราจะมีรายวิชาหนึ่งที่ได้พานักศึกษาเนี่ยลงไปนำเสนอในเวทีระดับชาตินานาชาตินะคะ ในด้านของการพัฒนาตัวของระบบสารสนเทศและโปรแกรมทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็มีน้องๆนักศึกษาที่ได้ผ่านกระบวนการตรงนี้ค่ะ ได้รับรางวัลทั้งระดับยอดเยี่ยม ระดับดี แล้วก็ระดับเด่นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลดาภา ร่มภูชัยพฤกษ์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนาะ เรามีทางเลือกให้ทุกคนได้หลากหลายนะคะ อาจจะเป็นทางเลือกเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนเข้ามานะคะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ
แล้ววันนี้เวลาของรายการ Get to Know MSRU ของเราได้หมดลงแล้ว พบกับดิฉันธนวันพุทธวงศ์ได้ใหม่ในตอนหน้า แล้วมาติดตามกันนะคะ ว่าดิฉันจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับสาขาอื่นๆ สาขาอะไรอีกในคณะวิทยาการจัดการของเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ